สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกนะ ไม่เหมือนของไทย ทีนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแอนครั้งแรกนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้ แต่คลิปนี้ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ เป็น general reading อ่าอาจจะตรงมาก ตรงน้อย ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะเป็นดวงทั่วไป ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูช่วงเนี้ย เป็นยังไงบ้างความรักของพวกคุณ อืม King of Cups คุณไปชอบใครอ่ะ คุณไปแอบชอบใคร ใจคุณว้าวุ่นมากเลยนะ คุณมีคนในใจใช่ไหม คุณไปปิ๊งใครเข้าแล้ว ชาวธนูคะ ทีนี้เนี่ยเอามาเพ้อเอามา โอ้โห จินตนาการสำคัญกว่าแบบทุกอย่างเลยในตอนนี้นะคะ ในใจหนึ่งก็อยากจะแอบชอบเขาต่อไป แต่ในใจหนึ่งก็เออ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงได้ก็ดี แต่แอบชอบไปแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ เออ แต่ก็อยากให้เขาได้รู้ความในใจเราอะเนี่ยวนอยู่แบบเนี้ย เนี่ยคือ เนี่ยคือ energy ที่แอนรับรู้ได้เลยของชาวธนูชัดมากนะคะ ขอดูความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้หน่อยสิ ทำไมคุณชอบเขา เออ กลายเป็น ความท้าทายของคุณเนาะ คุณรู้สึกว่า เอ่อ คือคนคนนี้เขาไม่ได้แสดงออกว่าสนใจอะไร หรือว่า เอ่อ หยอดเราหรือว่าแอลเรามากกว่าปกติเลยนะ คือเขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ สิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับเราอ่ะ เขาทำกับคนอื่นด้วย มันคือตัวตนของเขา แต่ด้วยความที่เราปลื้มเขาอ่ะ เขาคือคนในแบบที่แบบเราชอบ The Emperor เป็นคนในแบบสเปคเรา เป็นคนในแบบที่ดูดี เป็นคนในแบบที่โอ้โห เป็นฮีโร่ เป็นคนเก่งในสายตาเรา เป็นคนที่แบบเขาอาจจะเหมือน คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนคุณพ่อเรา คุณอาจจะมีคุณพ่อเป็นไอดอล หรือมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่รักครอบครัวมากๆ ดาราสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยเขาเป็นไอดอลอะนะคะ แล้วเราอยากมีแฟนให้เหมือนคนคนนี้ เหมือนพ่อเรา เหมือนดาราคนนี้ เหมือนอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเขาใช่อ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอ้โห คนนี้คือแบบใช่เลย สเปคเลยนะคะ แล้วขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยซิในตอนนี้ เขารู้นะ เขารู้นะว่าคุณชอบเขา คุณอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะ หรือคุณอาจจะไม่เนียน ว่านี่เราไม่เนียนเหรอเนี่ย ไม่เนียนเลยจ้ะ คุณชอบเขามากขนาดนี้เขาดูออกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เขายังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นกับเรานะ อย่างที่บอกนะคะว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนใจดี หรือว่าเป็นคน take care คนอื่น มันก็ทำให้เราเนี่ยคิดไปได้ว่า อุ๊ย เขาดีกับเราจังเลย โดยที่เราอาจจะไม่เห็นว่า อ๋อ กับคนอื่นน่ะ เขาก็ดีแบบนี้แหละ แต่เราไม่ได้เห็นไงนะคะ ทีนี้เนี่ย แอนมองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เขารู้ เขารู้ว่าคุณรักเขานะ ตัวเขาอ่ะก็รู้สึกดีกับเรา แต่อย่าเพิ่งไปไกลค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกดีในแบบคนรัก เขารู้ว่าคุณรักเขา และเขาก็รู้สึกว่า เออ คุณก็เป็นคนที่น่ารัก คุณก็เป็นคนดี แต่มันยังไม่ใช่ความรักในแบบหนุ่มสาวนะ ถ้าณตอนนี้คุณเป็นเพื่อนร่วมงาน เขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ถ้าณตอนนี้คุณเป็นพี่น้อง เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เขารู้สึกว่าคุณเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดี เป็น buddy ที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นหุ้นส่วนที่ดี เป็น partner ที่ดี แต่ว่ามันยังไม่ได้ก้าวไปถึงตรงนั้น สองถ้วยตรงเนี้ย ความรู้สึกแอนคือมันคือความรู้สึกของคุณ คุณชัดมากว่าคุณชอบเขา และเขารู้ว่าคุณชอบเขา แต่ตัวเขาเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ ไม่ได้อยากจะให้ความสำคัญกับเรามากถึงขั้นนั้น แล้วมันมีโอกาสไหมอะ มีโอกาสไหมคะที่จะพัฒนา มีโอกาสไหมที่จะเป็นได้มากกว่านี้ โอ้ เอาอย่างนี้ ถ้าคุณสู้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากสู้ค่ะคุณแอน ผมจะลองดูครับคุณแอน ลองได้ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ได้พยายาม คุณอาจจะจีบเขาแอลเขาพยายามเพื่อเหมือน มันเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจเราว่าเราจะไม่ เราจะไม่แพ้โดยที่เรายังไม่ทันได้เริ่มสู้ คุณอาจจะสู้ได้ค่ะ เอาเลยลุยจีบนะคะ บอกเขาสารภาพรักกับเขา แสดงความใจกับเขา แต่จากไพ่ที่แอนเห็นนะ อยากให้เผื่อใจไว้นิดนึง เอาอย่างนี้ดีกว่า เขาอาจจะปฏิเสธ แต่ว่าปฏิเสธแบบสุภาพนะคะ ปฏิเสธแบบรักษาน้ำใจ เพราะอย่างที่บอกนะ เขารู้สึกดีกับคุณ เพียงแต่มันไม่ใช่ฐานะคนรักเท่านั้นเองนะคะ เขาอาจจะ เอ่อ พี่ว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ หรือว่า เอ่อ หนูรู้สึกว่าพี่เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ดับฝัน หรือว่าไม่ได้พูดให้คุณแบบ เสียใจนะ แต่เราไม่ขายฝันโอเคไหม เราก็ไม่อยากให้คุณแบบถึงวันหนึ่งดึงคุณขึ้นไปจนสูงให้ความหวังคุณมากๆ แล้วคุณแบบพึบลงมาอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าไม่ขายฝันกันละกันเนาะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ว่าไม่ได้พูดแบบทำไมดูออกมาแล้วร้ายดูแต่ไม่ดีแบบ ถ้ามันดีก็พูดว่าดีอะสังเกตได้หลายๆคลิปนะ คือคลิปไหนที่มันสั้นมากๆก็คือมันดีอะแอนไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ มันดี แต่ถ้าคลิปไหนไม่ดีมันมีประเด็นเราก็จะพูด ทีนี้ขอดูคำแนะนำอย่างที่บอกนะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราอะรักเขาแบบ คุณรักเขามากจริงเนาะ คุณแบบคุณคือน้องหมาตัวน้อยๆที่แบบรอคอยให้เขาหันมา รอคอยให้เขาให้ความสำคัญกับเรา รอเขาอยู่ตรงนี้เสมอ รออย่างเงียบๆนะคะ เอาเป็นว่า ไพ่บอกว่า อยากแอบชอบใช่ไหม แอบชอบต่อไปเลยจ้ะ ไปต่อเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า อย่า อย่าคิดว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องได้คบกันแน่ เราต้องเอาชนะใจเขาได้ ลุยเต็มที่ ไม่รอดเงื้อมือเราหรอกอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อยากให้คิดแบบนั้น อย่างที่บอก ถ้าคุณอยากจีบจีบเลย มันก็ปลดล็อกในใจคุณ ไม่งั้นวันหนึ่งคุณจะเสียดายอยู่แบบนี้ว่าทำไมวันนั้น ไม่จีบวะ ไม่ลุยวะ อย่างเงี้ย จีบเลยค่ะ คุยได้นะ แต่ว่าแอนไม่อยากให้มันกระตกกระตากโฉงฉางหรือแบบไปหึงไปหวงเขาไม่ให้เขาไปคุยกับใครเพราะกลัวตัวเองเสียเปรียบแบบนี้มันไม่ มันไม่ใช่ละนะคะ การค่อยๆแสดงออกให้เขารู้ หรือว่าการให้โอกาสเขาได้ตัดสินใจให้เกียรติเขาในการที่จะรับหรือไม่รับความรู้สึกเรา อันนั้นมัน มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับเรามากกว่า อย่างน้อยไม่ได้คบกันก็เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่ดีต่อกันได้นะคะ ดีกว่าเกลียดกันไปเลย เขาไม่มองหน้าเราไปเลยนะ ชาวธนู โอเค อย่างไรก็ดี อย่าลืมว่านี่ก็ดวง general อยู่ดีแหละ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ